เอ้ยรถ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 โอเค สวัสดีครับ
ครับครับครับ
ทำอะไรครับผม
เล่นเล่น อาร์ วี ครับ
<laughs> ทำอะไรนะครับ
เล่นเล่นเล่น อาร์ วี ครับลงแรงอยู่
อ๋ออยู่ในรถอะครับ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อเล่นเล่นเล่นในรถเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอเคครับ
เจอเจอกันครับเจอกันครับ
เจอกันครับ กี่คิวแล้วครับเนี่ย กี่คิวแล้วครับ
โอ้สี่สี่ศูนย์แล้วครับสี่ศูนย์แล้ว
สี่ศูนย์แล้วอะครับ
ใช่ครับ
ป้อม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 ไปยังครับ
ยังเลยเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
อ๋อโอเคครับเจอกันครับ
เจอกันครับ
อย่างปัน อาร์ โอ วี เฉยวะ